EP ยี่สิบแปด ด่วนสุดๆ ป้ายขาวอาจารย์เบียร์ หวยแมงปอ หวยอั้น สอง มกรามาแล้วจ้า สวัสดีค่ะ คุณแม่คุณพ่อคุณพี่ เอฟ ซี ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมหาบารมีนำโชค สำหรับคลิปนี้มาเจอกันในช่วงเช้าของวันศุกร์ที่สองมกราคม ก่อนหวยออก ด่วนสุดๆ มาแล้ว ป้ายขาวอาจารย์เบียร์ หวยแมงปอ เลขเด็ดอาจารย์กว้าง เลขหลุดกอง หวยอั้นรอบที่สาม เรามาลุ้นกัน ขอให้เฮง ขอให้ปัง เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา ก็มารับชมข้อมูลกันเลยนะคะ สำหรับแนวทาง ตรงเป๊ะ เลขทะเบียนรถป้ายแดง อาจารย์เบียร์ คนตื่นทำ แม่นสุด แฟนคลับเฮกันทั่วหน้า ผลตรวจสลากกินแบ่งรัฐบาล งวดหนึ่งพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด รางวัลที่หนึ่งคือ สาม สี่ ห้า แปด เก้า แปด และเลขท้ายสองตัวล่าง แปด เจ็ด โดยเหล่าแฟนคลับของอาจารย์เบียร์คนตื่นทำ ต่างพากันเฮทั่วหน้า ป้ายขาวอาจารย์เบียร์มาแล้วงวดนี้ สอง มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า
ของอาจารย์หนึ่งนอหนูยอหญิง เราพูดไม่ครบหนึ่งนอหนูยอหญิงสองสามหนึ่งสองสามสี่แปดต้องมีหนึ่งด้วย
อาจารย์แล้วในไลฟ์สด
เออกูลืม
ทะเบียนป้ายขาว หนึ่ง นอหนู ยอหญิง สอง สาม สี่ แปด มารับชมกันต่อกับแนวทางของแอดแมงปอ สมาชิกหลายท่านถามหากันเข้ามานะคะ ผลงานในงวดที่ผ่านมา หนึ่ง ธันวาคม ท้ายรางวัลที่หนึ่งออก สองห้าสอง และสองตัวล่างออก สองสอง ปรากฏว่าให้ถูก สองสอง ในงวด สิบหก ธันวา ท้ายรางวัลที่หนึ่งออก แปดเก้าห้า และสองตัวล่างออก ห้าสอง ปรากฏว่าให้ถูก ห้าสอง และในงวดใหม่ สอง มกรา แอดแมงปอ ให้ชุดสามตัวมีเลข สามห้าศู ห้าเก้าสาม เจ็ดเก้าสาม เจ็ดเก้าสี่ หนึ่งเก้าหก หนึ่งห้าแปด และชุดสองตัวบนล่างมีเลข ห้าศูนย์ สามศูนย์ ห้าสาม ห้าแปด เก้าสาม เก้าสี่ เก้าห้า เก้าหก และหนึ่งหก มารับชมกันต่อกับแนวทางนี้ อาจารย์กว้าง ก็เป็นแนวทางที่สมาชิกหลายท่านถามหากันเข้ามานะคะ สำหรับผลงานในงวดที่เพิ่งผ่านมา หนึ่งธันวา ท้ายรางวัลที่หนึ่งออก สองห้าสอง และสองตัวล่างออก สองสอง ปรากฏว่าให้ถูกเลขวิ่งห้า และถูกตัวตรง ห้าสอง ในงวด สิบหกธันวา ท้ายรางวัลที่หนึ่งออก แปดเก้าห้า และสองตัวล่างออก ห้าสอง ปรากฏว่าให้ถูกเลขวิ่งสอง และถูกตัวกลับ สองห้า สำหรับงวดใหม่นี้ สองมกรา อาจารย์กว้าง ให้ชุดสามตัวเม็ดเดียว มีเลข สามห้าแปด และเลขชุดสองตัวบนมีเลข สามศูนย์ สามหก และ สามแปด ต้องลุ้นกันสำหรับงวดนี้ ไปกันต่อเลยค่ะ กับแนวทางหวยซองร่ำรวยร้อยล้าน ใบนี้ชื่ออาจจะไม่สวย แต่ให้เลขน้อยชุด สำหรับผลงานในงวดที่เพิ่งผ่านมา สิบหกธันวา ท้ายรางวัลที่หนึ่งออก แปดเก้าห้า และสองตัวล่างออก ห้าสอง ปรากฏว่าให้ถูกเลขเด่นห้า และให้ถูกชุดสองตัวตัวตรง เก้าห้า แต่ต้องตัดเล่นเอานะคะ สองมกรา ให้เลขเด่นหก ให้ชุดสามตัวมีเลข หกห้าแปด เจ็ดศูนย์หก สองเก้าหก แต่ต้องตัดเล่นเอานะคะ ตามมาติดๆด้วยแนวทาง อาจารย์ป้าขาว ให้เลขเด่นในตารางหกช่อง มาดูผลงานในงวดล่าสุด หนึ่งธันวา ท้ายรางวัลที่หนึ่งออก สองห้าสอง และสองตัวล่างออก สองสอง ปรากฏว่าให้ถูกเลข สองห้าสอง และถูกตัวตรง สองส อง ในงวดสิบหกธันวา ท้ายรางวัลที่หนึ่งออกแปดเก้าห้า และสองตัวล่างออกห้าสอง ปรากฏว่าให้ถูกเลขแปดเก้าห้าและถูกห้าสอง สำหรับงวดใหม่นี้สองมกรา อาจารย์ป้าขาว ให้เลขเด่นในตารางหกช่องมีเลข เจ็ดหกสี่ สามศูนย์หนึ่ง และทีมงานได้ลองจับคู่ ตามทางเดินเลขสองตัวหน้ามาที่หลักร้อยและหลักสิบ จับสามตัวจะได้เจ็ดหกสี่ เจ็ดหกสาม เจ็ดหกศูนย์ เจ็ดหกหนึ่ง ต้องรอลุ้นกันนะคะ ตามมาติดๆด้วยแนวทางเลขหลุดกอง เพิ่งเจองวดนี้เป็นงวดแรกและนี่ก็คือข้อมูลสำหรับงวดใหม่ ให้มางวดสองมกรา มีเลขชุดสามตัวเม็ดเดียวแปดเจ็ดสาม และให้ชุดสองตัวมีเลขแปดสาม สามศูนย์และสามสอง ดูตามภาพได้เลยค่ะ ไปกันต่อกับแนวทางหวยอั้นรอบที่สาม ย้อนไปดูหวยอั้นในงวดสิบหกธันวาที่เพิ่งผ่านมา ในงวดสิบหกธันวา ท้ายรางวัลที่หนึ่งออกแปดเก้าห้า ปรากฏว่าหวยอั้นมาตัวตรงเต็มๆที่เก้าห้า และนี่ก็คือข้อมูลสำหรับหวยอั้นงวดใหม่สองมกรา มีอั้นรอบที่สอง และรอบที่สาม ดูข้อมูลตามภาพได้เลยนะคะ แล้วแคปหน้าจอไว้ลุ้นกันค่ะ คลิปจบแล้ว ฝากกดติดตามกดชอบกดแชร์ให้แอดมินด้วยนะคะ คำเตือนวิดีโอนี้เป็นเพียงสื่อแนะนำแนวทางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล แอล หก และ เอ็น สาม เท่านั้นค่ะ ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกประเภท และโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะ
Sorry ass D J.